ไม่ได้อยากจะรั้งหรอกก็เพราะใจมันรู้เธอทำใจมาแล้วนี่นา วันสุดท้ายของเธอในของเรา แค่ประโยคบอกเราเท่านั้น ไม่ได้ต้องการคำตอบจากเธอ ฉันพูด
แค่ลองดูแค่ดูซิแค่คอยอยู่ baby คงธรรมดาเพียงทุกๆวันที่เคยบอกรักเธอทุกๆวันโทรหาเธอทุกๆวันคุยได้แล้ว ได้เปล่า ไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าเลิกกันแล้ว
UrboyTJ ต้องดูเสียงดังให้ลูกชายผมมาแล้ว มันเกินจะควบคุมนะ เผารถ ฝนตก มันอีกนิดเดียวคือไฟช็อตแถวหน้าเท่านั้นเอง ครับ
ก็ตอนแรกจะเต้นเหมือนแบบตันไฟตันไงเตะน้ำอ่ะ ไม่ได้
อ้าวถ้าให้เตือนนะอย่าไปหาทำ ทุกวันนี้กูยังตามลบไม่หมดเลย
digital footprint อ่ะ
โอ้โหแย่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 
โอเค
ครับ
ก็ขอเสียงให้พี่โอ๊ตหน่อยครับผมพี่โอ๊ตหนึ่งที ก็
ใจเหลือเกิน
ต้องมีอยู่แล้วนะคนนี้
ครับ
ในคอนเสิร์ตของผมจะไม่มีเขาไม่ได้เลยคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของผมนะฮะ
นอกจากมีกูแล้วนะครับน้ำหยุดกี่โมงนะครับตรงนี้
เราถอยดีกว่า ถอยหน่อยดีกว่า
เมื่อกี้ลองตากูก็กระพริบหลบน้ำแว๊บแว๊บแว๊บ โอ้ย mechanic แต่ละอย่างกูเหลือจะเชื่อ ไอตอนตกก็ไม่คิดหรอกมึงลืมสั่งตอนหยุดด้วยไง
จริงๆลืม
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วทุกคน
ครับ
หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรหวือหวาแล้ว
อ้าว
แค่นี้เลย
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวคนก็ลุกไปเยี่ยวกันหมด นะครับอันนี้แล้วมันก็ไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่นะครับต้องโกยผู้ชมเข้ามาดูเพราะผู้คนเติมเบียร์กันบ่อยมากนะครับ โอ้โหขี้เมานะครับไม่น่าเชื่อ โอ้กล่าวว่าจะเอาให้ยู่แล้วก็มาดูคอนเสิร์ตกันเลยใช่ไหมครับ โอ้ตาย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 
เหลือพลังไว้เพลงสุดท้ายๆด้วยนะครับผม
โอเคโอเคโอเคดีใจมากครับยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้
ขอบคุณมากครับ
นะครับโอ้โหแล้วก็ อยากจะบอกให้ทุกคนรู้นะครับว่า คือผมเนี่ยไปซ้อมกับทีเจมาหลายครั้ง บรรยากาศในห้องซ้อมเครียดมากอยากให้ทุกคนตบมือเป็นกำลังใจให้กับทีเจทีมด้วยนะครับโอ้โห คือ ซ้อมหนักจน วงดนตรีด้านหลังนะครับร้องไห้หาลูกหาเมียว่าเมื่อไหร่จะปล่อยกลับบ้าน
แล้วไม่ใช่โกหกนะเรื่องจริงด้วยนะ
เรื่องจริง เรื่องจริงตอนผมเดินเข้าไปเอามือกลองตีแล้วก็พยายามชะเง้อแล้วว่าเสร็จยังพี่เสร็จยังพี่ ลูกโทรมาตามแล้วเนี่ย
แล้ววันต่อมาเป็นเกา
โหนะครับแล้วก็มือกลองเป็นเกานะครับเสียงตบมือกับมือกลองเป็นเกาด้วยนะครับ
ครับเมื่อกี้ผิดหยิบคลิกผิดหลายจังหวะมากนะฮะเมื่อกี้ผิดหยิบคลิกผิดหลายจังหวะมากนะฮะ สงสัยตื่นเต้นแม้แต่อยู่ข้างหลังไม่เปิดตัวยังตื่นเต้นเลย
อ๋อเป็นไงผ่อนคลายยังดีขึ้นยัง
โอเคครับโอเคดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วครับผมก็เมื่อวาน
ดีขึ้นยัง
intense มากนะครับผมเพราะว่าผมอยากให้ทุกอย่างมันออกมาตามที่ตัวเอง ดีไซน์และทุกคนดีไซน์กันไว้แต่ว่ามันก็มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ก็เลย ปลดปล่อยมันออกมาแล้วเมื่อวานเพราะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้ผมไม่ร้องไห้หรอก
เอางี้นะ กูแทง 20,000 เลย พูดจริง คนที่จัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกทุกคนแม่งพูดอย่างเงี้ยถึงเวลาตอนจบเป็นหมา โอ้ เดี๋ยวรอดู เต็ม TikTok ขอบคุณทุกคนมากนะครับเก่งครับ เฮ้ย ไม่เอานะมันเป็นช่วงเวลาของเรา มันเป็น moment ของเราทุกคนวันนี้เขามาเพราะเขารักคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมาก
คนเขาต้องแต่งตัวสวยฝ่ารถติดมาใช่ไหมครับ
ขอบคุณมาก
นะ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับผม
enjoy enjoy
ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆเลยคือ
นะครับ ครับ
ฮะ คือตื้นตันมากนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยเพราะว่า
ฮะ ครับ
พี่โอ๊ตกับผมรู้จักกันมานาน
ครับ
ตั้งแต่แบบ สมัยที่พี่โอ๊ตถ่ายรูปให้ผมจำได้ไหม
เป็น10 ปีแล้ว
ใช่
ครับไม่น่าเชื่อ
เขาบอกว่าเขามีรูปให้ด้วยขอดูรูปหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ใช่เอาไปค้นรูปมานี่
อ๋อ
เป็นรูปที่พี่โอ๊ตถ่ายแล้วแท็กผมมาแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้เราได้รู้จักกันเหมือนแบบว่าผ่านอินสตาแกรมอะไรเงี้ยนะครับ ใช่ตอนนั้นเป็น
เฮ้ย
แปลว่าอะไรแปลว่าอันนี้หล่อกว่าตอนปัจจุบันใช่ไหม
ตอนนั้น เฮ้ย หน้ามึงตอบใช้ได้เหมือนกันนะตอนนั้นอ่ะ โห
นี่อุตส่าห์ลดมาให้10 กว่าโลแล้วไม่พออีกเหรอ
นี่ มันซ้อมเยอะจนน้ำหนักลงจริงๆทุกครั้งที่เจอคือผอมลงผอมลงทุกวันนี้หล่อหรือยัง หล่อแล้วนะแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อผ่านมา10 ปีมึงลง10 โลกูขึ้นเอาขึ้นเอาไม่หยุดเลย
ผมอดถ่ายไปให้แล้วอดถ่ายไปแล้ว
โอเค โอเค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 
โอเค
ครับยินดีแล้วก็ดีใจด้วยครับเพราะว่า จริงๆแล้วต่อให้ผมไม่มาอยู่บนเวทีนะผมก็จะนั่งดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ TJ แน่นอนเพราะว่านี่เป็นศิลปินที่ผมรู้สึกว่า จริงๆผมเชียร์ มาหลายปีแล้วบอกว่าอยากให้มีคอนเสิร์ตใหญ่สักทีเพราะว่าเพลงก็ประสบความสำเร็จ งานการต่างๆไม่ว่าจะแต่งเพลงให้ใครก็ดังหมดฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองแล้วก็วันนี้ นอกจากแขกรับเชิญทุกคนแล้วก็ แฟนๆที่น่ารักนะครับได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับเสียงดังอีกครั้งให้กับทีเจด้วยครับทุกคน ไม่ต้องเครียดแล้ว Enjoy นี่มันถึงเวลาที่เรามันต้อง enjoy คือตอนนี้สิ่งที่น่าห่วงกว่าสุขภาพมึงคือกูจะเป็นหวัดไปด้วยไหม
เราอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเค
ประมาณนี้แล้วเราจะร้องเพลงกันต่อไปโดยประมาณท่อนนี้
หรือว่าจะบอกอันนี้คือ mechanic น้ำตามึงตอนจบใช่ไหม อ๋อกล่าวว่าถ้าสมมติว่าไม่ร้องมึงกดปุ่มแล้วฝนลงอ๋อ
น้ำตาหยอกเป็น
ตัวไอ้นี่ตั้งแต่อยู่วงการนานรู้เยอะด้วย
โอเค
โอเค
ก็มีอีกหนึ่งเพลงที่เราทำด้วยกันในอัลบั้ม
ครับ
Self Made นะครับแล้วก็ร้องด้วยกันน้อยมากไม่ค่อยได้ร้องเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆกันไหนๆแล้วขอร้องเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ยินดี
You Gone นะครับ Let's go
Yeah.
ไม่ได้ดู my show ไม่ได้ cruising down the streets เพราะไม่มี 6-4 ไม่ใช่เที่ยวกลางคืนอยู่แต่ในคอนโดนั่งอยู่บนโซฟาเล่นแต่ Nintendo อยากอยู่โรสติดมือซิกลีโล คืนนี้มันเหงาไม่เอาอีกแล้ว 'Cause I need you right now
ไปคนเดียวฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน แฟนๆที่
เป็นนุ่นอุ้มมันกอดทีก็แบบว่าแล้ววันนี้ไม่มีแขกอย่าไปเชื่อเขาที่เคยบอกว่าผมแสบเงินผมไม่หนาสัตว์นะไม่ไหวว่าผมไม่ได้แล้วผมจะมี
ดึกดื่นอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงา เหงาเหลือเกิน ดึกดื่นอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงาทำไม
ก็ อะไรเหรอ ฮะ พี่เอาตกเวทีไม่ตกไม่ตก เสียงพื้นมันดังเลย บูลลี่กันบูลลี่ อย่าบูลลี่กัน เวทีของผมมันพิเศษนิดนึงตรงที่มันเป็นตะแกรงหมดเลยนะครับปกติมันจะเป็นพื้นทึบๆนะครับก็มันลื่นนิดหน่อยนะฮะก็เมื่อกี้ก็ เต้นกลางสายฝนไปแล้วเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมากๆในคอนเสิร์ต ถ้าสมมุติผมมีคอนเสิร์ตผมมีภาพในหัวว่าผมอยากเต้นกลางสายฝนมานานแล้วนะครับผมก็ เพราะว่าตอนเด็กๆชอบเวลาฝนตกชอบออกไปเต้นหน้าบ้านนะครับ มันไม่ร้อนดีมันแบบมันเย็นสบายแล้วมันได้เต้นนะเมื่อกี้เป็นไงโอเคไหมฮะ ขอบคุณทุกคนมากแล้วจริงๆแล้วผมคือ member คนที่8ของ ATLAS ได้ไหม จากคนที่เธอรอ คือฉันคนเก่า 4EVE มาป่ะฮะ มาไหม4EVE นู่นเหรอ ยังมาไม่ถึงนะฮะ4EVE อ๋อมาแล้วถ้ามาเรายกมือให้เห็นได้ไหม ไหน นู่นเหรอข้างบนอ๋อข้างบน ขอบคุณมากนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับคอนเสิร์ตของผมก็จะดำเนินการไปแบบว่าค่อยๆเล่าเรื่องไปช้าๆนะครับผมก็ จริงจังนะมุกกับจริงจัง ตื่นเต้น แล้วก็ ร้องเพลงยากด้วยสั่นในฟันเนี่ย ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะครับตอนปี 2016-2017 นะฮะที่ผมปล่อยเพลงเขากอดออกมาครั้งแรกนะครับเราก็ได้ทัวร์คอนเสิร์ตกันหลายจังหวัดมากเลยนะครับแต่ว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ผมเริ่มต้นวงใหม่ๆเริ่ม ต้นทัวร์ใหม่ๆนะครับผมก็จะมีแค่ ดีเจนะครับดีเจปิงส่งเสียงให้ดีเจปิงหน่อยครับ ก็ ผมทำ โพสต์โพลแล้วก็โพสต์ถามต่างๆไปว่าในคอนเสิร์ตของผมทุกคนอยากฟังเพลงอะไรกันบ้างถ้าสมมุติว่าเป็นเพลง side B ที่ผมไม่ ค่อยได้ร้องมาก่อนนะครับซึ่งทุกคน ตอบมาทุกเพลงเลยนะครับซึ่ง มันร้องไม่ได้ทุกเพลงเลยนะฮะเพราะว่า มันจะเกินเที่ยงคืนนะครับผมก็เลยคิดว่าเราจะ เล่นเกมกัน โอเคไหม ขอกระดานขึ้นมาหน่อยฮะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ มีเพลง รับให้ได้ Bonus track หลับตา Sorry ไม่เข้าใจ Beautiful คิดดังการันตีเล่นไปแล้ว Last song Hands up ล้มทับ Leave อะไรเอ่ยรับให้ได้รับให้ได้กับ Take It อันเดียวกัน หลอก Sub แจ็ควันทิ้งเขาเพลงสุดท้ายไม่อยากฟังเจ็บโห อยากฟังเพลงอะไรฮะ หลับตา ไม่เข้าใจ ตอนนี้รู้ไหมฮะรู้สิ่งที่ผมได้ยินก็คือ แรนดอมนะ ขึ้นเพลงไหนร้องเพลงนั้นโอเคป่ะ แล้วก็ let's do it. Let's go. วันนี้พี่แอมอยู่ไหมครับพี่แอมพูดแต่งท่อนฮุกนี้ร้องฮุกเพลงนี้ด้วยนะฮะ คงต้องห้ามมันเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเธอจะหาว่าผมหื่นเกินไปที่คำจะมาคุยมากับฝักอยู่ไร หากว่าเธอมันฟ้องกับผู้ที่นั่ง พอร้องเพลงพอร้องไห้มันจะร้องเพลงไม่ได้ ผมทำคอนเสิร์ตนี้มา เดือนหนึ่งเต็มๆที่ผม เข้าห้องซ้อมทุกวันแล้วก็ นอนเช้าทุกวัน เพื่อที่ทำทุกอย่าง ออกมาให้คุ้มค่าที่ทุกคนซื้อบัตรมาดูนะครับ ตอนแรก ผม จะไม่ทำคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะครับ ผมบอกว่าผมไม่อยากทำคอนเสิร์ตใหญ่เพราะว่า ไม่มีใครมาดูผมหรอกครับ ผมเคยแต่ขึ้นเล่นเป็น guest ให้คนอื่นมากมายนะครับ Impact Thunder Dome Challenger Hall อะไรก็แล้วแต่ครับ คนดูเยอะแยะมากมายครับ แต่ผมไม่เคยรู้สึก ตื้นตันขนาดนี้มาก่อนเลยที่ทุกคน มานั่งดูผมโดยที่ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยนะ ทุกคนไม่รู้ว่าเกสต่อไปจะเป็นใครไม่รู้ว่าผมร้องเพลงอะไร แต่ทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณมากจริงๆครับ โอเค ผมว่า ถึงเวลาของกีตาร์ตัวนี้ที่จะ บอกลาทุกคน แล้วก็ไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่แล้วนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า รังเกียจกันไหมครับ
ข้างข้างรังเกียจกันไหม โอ้ แต่ฉันเป็นคนไม่มีอะไร Single night even I'm not looking good เธออย่าเพิ่งรังเกียจกันได้ไหม Alright ไหมที่พูดไม่ฟังรังเกียจกันไหมถ้าเธอจะรักคนอย่างฉัน คิดว่าเธอเองก็ไม่รัก I'm such a loser for love แล้วมันก็ messed up but never mind ใครต่อใครก็จะ